สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาเจาะลึกเรื่องราวจากคัมภีร์ทางพุทธศาสนากันอีกครั้งนะคะ เออวันนี้เป็นเรื่องของสตรีท่านหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างมากๆเลย ในฐานะอุบาสิกา
ครับผม
ท่านคือนางกาติยานีค่ะ ผู้ที่ได้รับการยกย่องสูงสุดเลยนะคะ ในด้านความศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลน
ใช่ครับ เรื่องราวของท่านนี้เอ่อมันให้ภาพที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับพลังของความเชื่อมั่น พลังของศรัทธาจริงๆเนี่ยว่ามันเปลี่ยนชีวิตคนได้ยังไง
เปลี่ยนทั้งตัวเองแล้วก็เหมือนกับส่งผลไปถึงคนอื่นได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ คือสร้างแรงกระเพื่อมไปได้กว้างมาก เราจะมาดูกันครับว่าปณิธานในอดีตของท่านเป็นยังไง ความท้าทายที่ท่านเจอ แล้วก็เอ่อผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยมันสอนอะไรเราได้บ้างครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ความเป็นมาของท่านก่อนเลยดีไหมคะ ว่าท่านเป็นใครมาจากไหน
ครับ ในชาติปัจจุบันเนี่ยท่านเกิดในตระกูลเศรษฐีนะครับที่เมืองชื่อกุกกุตนคร หรือบางตำราก็เรียกกุกรังคระนครนะครับ
อ๋อ ค่ะ
และท่านก็มีเพื่อนสนิทคนสำคัญคนหนึ่ง คือนางกาลี ซึ่งท่านนี้ก็คือมารดาของพระโสณเถระนั่นเองครับ แล้วก็เป็นอุบาสิกาคนสำคัญเหมือนกัน
แต่จุดที่น่าสนใจมากๆเลยคือ เรื่องราวมันไม่ได้เริ่มแค่ในชาตินี้ใช่ไหมคะ ไอ้ตำแหน่งเอตทัคคะที่ท่านได้รับเนี่ย มีที่มาที่ไปยาวนานกว่านั้นอีก
ใช่เลยครับ คือเรื่องนี้ต้องย้อนไปไกลมากหนึ่งแสนกัปเลยทีเดียว
หนึ่งแสนกับ
ครับ ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ คือคำว่ากัปนี่มันเป็นหน่วยเวลาที่โอ้โหยาวนานมหาศาลนะครับ เกินกว่าที่เราจะนึกภาพออกง่ายๆ
ค่ะ
ในชาตินั้นเนี่ยท่านเกิดเป็นลูกสาวเศรษฐีในเมืองชื่อหังสวดี แล้ววันหนึ่งท่านก็ได้ไปฟังธรรม และก็เห็นพระพุทธเจ้าปทุมุตตระเนี่ยท่านทรงสถาปนาอุบาสิกาท่านหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ
อ๋อ
คือเป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในด้านผู้มีศรัทธาอย่างแน่นแฟ้น หรือถ้าเป็นภาษาบาลีก็คืออเวจะปัปปสันนานังครับ
พอท่านเห็นภาพนั้นปุ๊บ ก็เกิดเป็นแรงบันดาลใจตั้งปณิธานเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เกิดความปรารถนาขึ้นมาอย่างแรงกล้าเลยว่าเอ่อในอนาคตเนี่ยขอให้ตัวนี้ได้บรรลุถึงตำแหน่งอันยอดเยี่ยมแบบนี้บ้าง ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งก็ได้
ค่ะ
จากวันนั้นท่านก็เลยตั้งใจมั่นเลยทำบุญใหญ่ทำกุศล อธิษฐานซ้ำๆบำเพ็ญบารมีมาเรื่อยๆ สั่งสมบุญต่อเนื่อง เวียนว่ายตายเกิดไปส่วนใหญ่ก็อยู่ในภพภูมิที่ดีนะครับ ทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ เป็นเวลาถึงหนึ่งแสนกัป
โห
ครับจนกระทั่งมาถึงพุทธกาลปัจจุบันนี้แหละครับ ท่านถึงได้มาเกิดเป็นนางกาติยานี
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะหนึ่งแสนกับเพื่อเป้าหมายเดียว นี่แสดงว่าความสำเร็จทางธรรมที่ยิ่งใหญ่นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริง ๆ นะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มาจากการตั้งใจการบ่มเพาะมายาวนานมากๆ และพอมาในชาติปัจจุบันเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรที่ถือว่าเป็นบทพิสูจน์สำคัญของศรัทธาที่ท่านสั่งสมมาหรือเปล่าคะ
มีครับ มีค่ำคืนหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
ค่ะ
คืนนั้นเนี่ยพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อพระโสณเถระ หรือบางทีก็เรียกพระโกฏิกัณณโสนะ ท่านกำลังแสดงธรรมโปรดมารดาของท่านเอง คือนางกาลี ซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของนางกาติยานีอย่างที่บอกไป
อ๋อค่ะ
นางกาติยานีท่านก็ไปร่วมฟังธรรมอยู่ด้วย ด้วยความตั้งใจมากๆเลยครับคืนนั้น
แล้วในขณะที่กำลังตั้งใจฟังธรรมอยู่นั่นเอง ก็ดันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่บ้านของท่าน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คืนเดียวกันนั้นเลย มีโจรกลุ่มใหญ่มากๆครับจำนวนถึง เก้าร้อย คน วางแผนจะเข้าปล้นบ้านนางกาติยานี ซึ่งแน่นอนว่าเป็นคฤหาสน์ของเศรษฐินี การป้องกันก็ต้องแน่นหนามาก
ค่ะ
พวกโจรเนี่ยถึงกับต้องใช้วิธีขุดอุโมงค์เข้าไปเลยนะครับ
แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อหัวหน้าโจรเนี่ย ตัวหัวหน้าเอง กลับไม่ได้อยู่ที่บ้านที่กำลังปล้น แต่ดันมาอยู่ในที่ฟังธรรมใกล้ๆกับนางกาติยานีซะอย่างนั้น
ใช่ครับ คือหัวหน้าโจรเนี่ยเขาคงแฝงตัวมาดูลาดเราหรือยังไงไม่ทราบนะครับ แต่ก็มายืนอยู่ไม่ไกลจากนางกาติยานีพอดี
ค่ะ
หญิงรับใช้หรือทาสีเนี่ยกลับไปเอาน้ำมันที่บ้านมาเติม
หญิงรับใช้กลับไปบ้านก็ต้องเจอโจรเต็มบ้านเลยสิคะทีนี้
ถูกต้องครับ นางกลับไปเห็นโจรเต็มบ้านกำลังขนทรัพย์สิน ทั้งเงินทั้งทอง กหาปณะต่างๆ โอ้โห ตกใจสุดขีดเลยครับ
ค่ะ
รีบวิ่งหน้าตาตื่นกลับมารายงานนายหญิงทันทีเลย แม่น้อยเจ้าขา แย่แล้วเจ้าค่ะ โจรเข้าบ้านกำลังขนของอยู่เจ้าค่ะ อะไรทำนองนี้
สถานการณ์ตึงเครียดมากเลยนะคะ แล้วหัวหน้าโจรที่ยืนอยู่แถวนั้นได้ยินชัดเจนเลยสิคะ แล้วเขาคิดยังไงต่อคะ
หัวหน้าโจรได้ยินชัดเลยครับ แล้วก็คิดในใจเลยนะว่า เอ๊ะถ้าผู้หญิงคนนี้ตกใจกลัวลนลานจะรีบกลับบ้านไปเนี่ย เราจะฟันให้ตายซะตรงนี้เลย
โห
แต่แต่ถ้ายังสงบนิ่ง ตั้งใจฟังธรรมต่อไปได้แล้วก็ เราจะสั่งให้ลูกน้องคืนทรัพย์สินทั้งหมดเลย เหมือนเป็นบททดสอบในใจของหัวหน้าโจรเองนะครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือเหมือนเป็นบททดสอบศรัทธาครั้งใหญ่ที่สุดของนางกาติยานีเลยนะคะ ท่านมีปฏิกิริยายังไงคะ ตอนที่หญิงรับใช้มารายงานด้วยอาการตกใจขนาดนั้น
คือน่าทึ่งมากครับตรงนี้ พอหญิงรับใช้เข้ามารายงานซ้ำๆด้วยความกระวนกระวายเนี่ย นางกาติยานีกลับตอบด้วยน้ำเสียงที่ เอ่อสงบมากๆ มั่นคงมากบอกว่า
ค่ะ
แม่คุณอย่าส่งเสียงดังไปเลย เรื่องทรัพย์สินพวกนั้นน่ะมันเป็นของนอกกาย เขาอยากได้อะไรก็ให้เขาเอาไปเถอะ แต่ว่าอย่ามารบกวนการฟังธรรมของเราเลยนะ โอกาสดีๆ แบบนี้มันหาได้ยากยิ่งนัก กลับไปได้แล้ว
โอ้โห
แล้วท่านก็หันกลับไปตั้งอกตั้งใจฟังธรรมต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ คือให้คุณค่ากับธรรมะเหนือกว่าทรัพย์สิน เหนือกว่าความปลอดภัยของตัวเองขนาดนี้ มันเป็นเรื่องที่ว้าวจริง ๆ ค่ะ แล้วหัวหน้าโจรล่ะคะ พอได้ยินแบบนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
หัวหน้าโจรนี่ถึงกับขนลุกเลยครับ เกิดความรู้สึกสะท้านใจขึ้นมาอย่างแรงเลย ทั้งทึ่งในความหนักแน่นของท่าน แล้วก็เอ่อเกิดความเกรงกลัวในคุณธรรมของนางกาติยานีขึ้นมา คิดได้ใจว่า แย่แล้วล่ะสิ พวกเราดันมาลักทรัพย์ของสตรีผู้มีศรัทธามั่นคงขนาดนี้ เห็นธรรมะยิ่งใหญ่กว่าสมบัติ ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตตัวเองแบบนี้ ไม่ดีแน่ เห็นทีแผ่นดินอาจจะสู่พวกเรา หรือไม่ก็ฟ้าอาจจะผ่าเอาได้
กลัวบาปกรรมขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ด้วยความกลัวบาปกรรมนี้แหละ เขาเลยรีบกลับไปที่คฤหาสน์สั่งลูกน้องทันทีเลย เฮ้ย เอาของทั้งหมดไปคืนไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้
ค่ะ
แล้วก็พาลูกน้องทั้งหมดเนี่ย กลับมายืนฟังธรรมต่อจนจบเลยครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่า ความศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวเนี่ย มันสามารถหยุดยั้งการกระทำผิด แล้วก็เปลี่ยนใจคนได้ขนาดนี้เลย แล้วผลของการฟังธรรมในคืนนั้นเป็นยังไงคะ นอกจากทรัพย์สินจะกลับมาปลอดภัยแล้ว
มีผลลัพธ์ที่สำคัญกว่านั้นมากครับ คือเมื่อจบธรรมเทศนาในคืนนั้น นางกาติยานีท่านได้เข้าถึงธรรมครับ บรรลุเป็นพระโสดาบัน
โอ้
ครับ ซึ่งก็คืออริยบุคคลขั้นต้นที่เรียกว่า ผู้เข้าสู่กระแสพระนิพพาน หมายความว่าท่านได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความหลุดพ้นอย่างแน่นอนแล้ว ปิดประตูอบายภูมิได้แล้วครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วแล้วกลุ่มโจรล่ะคะ หลังจากคืนนั้นพวกเขาเป็นยังไงต่อคะ หายไปเลยหรือว่า
ไม่ได้หายไปไหนครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย หัวหน้าโจรกับลูกน้องทั้ง เก้าร้อย คน พากันไปที่บ้านนางกาติยานีอีกครั้งหนึ่งครับ แต่คราวนี้ไปเพื่อกราบขอขมาท่าน
อ๋อ ไปขอขมา
แล้วนางกาติยานีท่านว่ายังไงครับ ให้อภัยพวกเขาไหม
ท่านให้อภัยด้วยใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาจริง ๆ บอกว่าไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไรเลยแม้แต่น้อย
การให้อภัยนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าพลังศรัทธาของท่านมันยังส่งผลต่อไปอีกใช่ไหมครับ ไม่ได้จบแค่นั้น
ใช่ยังไม่จบแค่นั้น คือเหล่าโจรทั้งหมดเนี่ยเกิดความเลื่อมใสอย่างมากเลยทั้งในคุณธรรมของนางกาติยานี แล้วก็ในพระธรรมที่พวกเขาได้ฟังเมื่อคืน จนกระทั่งเกิดความคิดอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองขึ้นมา พวกเขาก็เลยพากันอ้อนวอนขอร้องให้นางกาติยานีเนี่ยช่วยเป็นธุระให้หน่อย ในการที่จะขอบวชกับพระโสนเถระค่ะ
ฮะ จากโจร เก้าร้อย คนเนี่ยนะ ขอเปลี่ยนเส้นทางชีวิต มาขอบวชทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยค่ะ เก้าร้อย คน
ท่านรับปากด้วยความเต็มใจเลยครับ แล้วก็พาโจรทั้งหมดเนี่ยไปหาพระโสนเถระ กราบเรียนเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านฟัง แล้วก็ขอให้ท่านช่วยบวชให้
ค่ะ
พระเถระท่านก็มีเมตตามากครับ ท่านก็อนุญาตบวชให้ทั้งหมดเลย กลายเป็นภิกษุใหม่ถึง เก้าร้อย รูป
โอ้โห
ครับ ได้ครองผ้ากาสาวพัสที่ย้อมด้วยดินแดงแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ได้รับกรรมฐานจากพระเถระเพื่อนำไปปฏิบัติกันต่อไป
เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ จากมหาโจรกลายเป็นพระภิกษุตั้ง เก้าร้อย รูป แล้วหลังจากบวชแล้วเนี่ยพวกท่านปฏิบัติตนกันยังไงต่อคะ
ภิกษุใหม่ทั้ง เก้าร้อย รูปนี้ต้องบอกว่าท่านตั้งใจกันมากๆครับ คือพอได้บวชแล้วก็ปฏิบัติธรรมกันอย่างเข้มข้นจริงจัง พากันขึ้นไปบำเพ็ญเพียรอยู่บนภูเขากันเลย
ค่ะ
แล้วความมุ่งมั่นตั้งใจของภิกษุกลุ่มนี้เนี่ยก็ทราบไปถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งขณะนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวัน เมืองสาวัตถีนู่นเลยนะครับ
ไกลกันมากเลยนะคะ
ไกลมากครับ ห่างออกไปตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ โยชน์เลยทีเดียว โยชนะนี่ก็เป็นหน่วยวัดระยะทางสมัยก่อนนะครับ ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อหนึ่งโยชน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ โยชน์นี่ก็คือไกลมากๆครับ
ค่ะ แล้วพอพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องนี้ พระองค์ทรงทำยังไงคะ
พระองค์ทรงเล็งเห็นด้วยพระญาณครับว่าภิกษุกลุ่มนี้เนี่ยอินทรีย์แก่กล้าแล้ว มีความพร้อมที่จะบรรลุธรรมแล้ว พระองค์ก็เลยทรงเปล่งพระรัศมีไป
เปล่งรัศมี
ครับ ประหนึ่งว่าพระองค์ไปประทับอยู่ตรงหน้าพวกท่านเลย แล้วก็ทรงแสดงธรรมโปรดด้วยพระคาถาต่างๆ ซึ่งเนื้อหาก็จะเน้นไปที่เรื่องการเจริญเมตตา การละกิเลส ความไม่ประมาท แล้วก็การเห็นภัยในวัฏฏะสงสารครับ
เป็นการแสดงธรรมทางไกลด้วยพุทธานุภาพเลยนะคะ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคะ
น่าอัศจรรย์มากครับ คือด้วยการที่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์โดยตรง ประกอบกับความเพียรที่พวกท่านได้ทำมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเนี่ย ในที่สุด ภิกษุทั้ง เก้าร้อย รูปนั้น ก็สามารถกำจัดกิเลสได้หมดสิ้น บรรลุธรรมขั้นสูงสุด
ค่ะ
คือเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาญาณ คือมีความแตกฉานในธรรมอย่างลึกซึ้ง ทั้งหมดทุกรูปเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยจริง ๆ ค่ะ จากมหาโจร เก้าร้อย คน กลายเป็นพระอรหันต์ เก้าร้อย รูป คือจุดเริ่มต้นมันมาจากศรัทธาของอุบาสิกาท่านเดียวจริง ๆ นะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ เป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก พอท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ทั้ง เก้าร้อย รูปเนี่ย ก็พากันเหาะมาเลยครับ มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวัน เพื่อถวายบังคม แสดงความเคารพ เป็นภาพที่ยืนยันผลของการปฏิบัติธรรมได้อย่างชัดเจนมากๆ
ค่ะ แล้วต่อมาพระพุทธเจ้าทรงยกย่องนางกาติยานีอย่างเป็นทางการยังไงบ้างคะ ในฐานะที่เอ่อเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันน่าทึ่งทั้งหมดนี้
ครับ ในการต่อมาที่พระเชตวันนี่แหละครับ เวลาที่พระพุทธเจ้าทรงสถาปนาเหล่าอุบาสิกาในตำแหน่งต่างๆ ที่เรียกว่าเอตทัคคะ หรือความเป็นเลิศในด้านต่างๆ เนี่ย
ค่ะ
พระองค์ก็ทรงปรารภถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น ที่นางกาติยานีแสดงความศรัทธาออกมาอย่างเด็ดเดี่ยว ไม่หวั่นไหวต่อภัยอันตราย เห็นการฟังธรรมสำคัญกว่าทรัพย์สมบัติทั้งปวง พระองค์จึงทรงประกาศยกย่องนางกาตยานี ให้เป็นเอตทัคคะ คือเป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลาย ในด้านผู้มีศรัทธาอย่างแน่นแฟ้น หรืออเวจัปปสันนานังนั่นแหละครับ
คำว่าอเวจัปปสาทาหรือศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นเนี่ย มันมีความหมายลึกซึ้งยังไงคะ แล้วมันสะท้อนลักษณะเด่นอะไรของนางกาติยานีออกมาบ้างคะ
ครับคำว่าอเวจัปปสาทาเนี่ยคือหมายถึงความเลื่อมใสที่มันมั่นคงจริง ๆ ครับ ไม่คลอนแคลน ไม่หวั่นไหวไปกับอะไรเลย ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายที่เรียกว่าโลกธรรมแปดนะครับ คือลาภยศสรรเสริญ สุข แล้วก็ความเสื่อมในสิ่งตรงกันข้าม หรือแม้แต่ภัยอันตรายต่างๆ ก็ตาม
อ๋อค่ะ
มันเป็นศรัทธาที่หยั่งรากลึกลงไปในปัญญาจริง ๆ ไม่ใช่แค่เชื่อแบบเอ่องมงาย หรือเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากความเข้าใจในคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างแท้จริงครับ
ถ้าอย่างนั้นลักษณะเด่นของท่านที่ทำให้ได้รับการยกย่องในด้านนี้ก็คือ
ครับ
ข้อแรกเลยก็คือมีความศรัทธาในพระรัตนตรัยที่มั่นคงมากๆจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลือกนอก
ถูกต้องครับ
ข้อ สอง คือการเห็นคุณค่าที่แท้จริงของธรรมะว่ามันสูงส่งกว่าวัตถุหรือแม้กระทั่งความปลอดภัยของตัวเอง
ใช่ครับ อันนี้ชัดเจนมาก
ข้อ สาม คือมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคง ไม่แกว่งไปตามสถานการณ์ภายนอกเลย
ครับผม
และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การมีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐานอยู่ในใจทำให้สามารถให้อภัยแล้วก็นำพาผู้อื่น แม้กระทั่งโจรที่เคยคิดจะมาทำร้ายเนี่ยไปสู่หนทางที่ดีงามได้
ใช่เลยครับ คุณสมบัติทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นที่สมบูรณ์แบบตามความหมายในทางพุทธศาสนา ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สร้างได้ยากมากๆ แล้วก็น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งครับ
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วถ้าอย่างนั้น เรื่องของนางกาติยานีเนี่ยสอนอะไรพวกเราในยุคปัจจุบันได้บ้างคะ พอจะมีบทเรียนอะไรที่เราเอ่อหยิบมาปรับใช้กับชีวิตเราได้บ้างไหมคะ
โอ้ บทเรียนสำคัญเลยนะครับ ข้อแรกสุดก็คือ พลังของศรัทธาที่ถูกต้อง
ค่ะ
ศรัทธาที่มันเกิดจากปัญญา ไม่ใช่ความหลงงมงาย เมื่อเรามีศรัทธาที่ตั้งมั่นแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะสามารถเอาชนะกิเลสในใจเราได้จริง ๆ นะครับ ทั้งความโลภในทรัพย์สินอย่างที่เห็นในเรื่อง หรือความกลัวต่ออันตรายต่างๆ และมันก็เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การเข้าถึงธรรมะได้จริง
การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตก็น่าจะเป็นอีกข้อคิดหนึ่งนะคะ คือการเห็นคุณค่าของการศึกษาธรรมะ การปฏิบัติธรรม ว่ามันเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์ที่แท้จริงและยั่งยืน มากกว่าความสุขหรือความมั่นคงทางวัตถุที่เรามักจะวิ่งตามกัน
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องนี้ยังแสดงให้เห็นแบบชัดเจนมากๆว่า คุณงามความดีของคนคนเดียวเนี่ย ถ้าทำอย่างจริงจังทำอย่างมีพลัง มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่น ๆ ได้มากมายมหาศาลเลย
ค่ะ อย่างกรณีโจร เก้าร้อย คนนี่คือเปลี่ยนชีวิตไปเลย
ใช่ครับ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะศรัทธาของคนคนเดียวแท้ๆ
แล้วก็ยังเป็นเครื่องยืนยันด้วยนะคะว่า พวกเราที่เป็นฆราวาสเนี่ยก็สามารถปฏิบัติธรรม สามารถเข้าถึงธรรม และก็มีบทบาทสำคัญมากๆในการช่วยสนับสนุนพระพุทธศาสนาได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระเป็นนักบวชเท่านั้น
แน่นอนครับ พุทธบริษัทสี่ที่เราพูดถึงกัน ทั้งภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ทุกส่วนเนี่ยล้วนมีความสำคัญในการค้ำจุนพระศาสนา แล้วก็สามารถบรรลุธรรมได้เหมือนกันหมดครับ
ค่ะ
และก็อีกบทเรียนหนึ่งที่ชัดเจนมากๆจากเรื่องนี้ ก็คือหลักธรรมที่ว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมครับ นางกาติยานีท่านตั้งมั่นอยู่ในธรรม ท่านไม่หวั่นไหว สุดท้ายธรรมะก็คุ้มครองท่าน ทั้งชีวิต ทั้งทรัพย์สิน แล้วยังเอ่อสามารถเปลี่ยนวิกฤต ให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆได้อีกด้วย
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เรื่องราวของนางกาติยานียังคงถูกเล่าขาน ถูกศึกษามาจนถึงทุกวันนี้สินะคะ เพราะท่านเป็นเหมือนแบบอย่างที่เป็นรูปธรรมมากๆเลย ของอุบาสิกาผู้มีศรัทธาอันบริสุทธิ์ มั่นคง ที่ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังเผื่อแผ่เป็นแสงสว่างนำทางให้คนอื่นๆได้อีกด้วย
ใช่ครับ เรื่องราวของท่านนี้ให้ทั้งความประทับใจ ให้ข้อคิด และก็ให้แรงบันดาลใจกับเราได้มากมายจริง ๆ ครับสำหรับการสนทนาเจาะลึกเรื่องราวของนางกาติยานีในวันนี้ ก็คงพอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้กลับมาทบทวนเรื่องของศรัทธา แล้วก็การให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆ ในชีวิตของเราดูนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองกลับไปขบคิดกันดูค่ะ
ครับ
ลองถามตัวเองดูว่า มีอะไรที่เรายึดถือว่าสำคัญยิ่งกว่าการได้เข้าใจความจริง หรือการได้ลงมือทำความดีบ้างหรือไม่ แล้วเราจะสร้างความเชื่อมั่นภายในที่มันหนักแน่น มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรมรอบตัว เหมือนอย่างที่นางกาติยานีท่านทำได้ อย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ